ก่อนที่จะไปชมคลิปนี้เพื่อนก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ Size Channel นะคะ
เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆน้องๆที่น่ารักทุกคนเลยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่อง Size Channel นั่นเองนะครับ วันนี้ก็จะสอนหาหน้ากากชำแหละนั่นเองครับ ตามที่พี่ๆน้องๆถามมาว่าพี่ผมหาใน map แล้วหาไม่เจอตาม airdrop บ้างตามฆ่าคนแล้วทำไมยังไม่ได้เลยครับผมตามทั่ว map แล้วยังหาไม่เจออ่ะวันนี้ก็จะสอนหาเลยนะครับผมว่าหาตรงไหนหายังไงวันนี้พี่ก็จะสอนให้น้องๆเลยนะครับ มากดไปที่ปฏิทินกันเลยนะครับ เนี่ยส่วนกะโหลกเนี่ยหาตั้งแต่ วันที่ 10 ถึงวันที่ 17 นะครับผม ส่วนหน้ากากชำแหละเนี่ยก็สามารถหาได้วันที่ 15 ถึง 16 มิถุนายนนี้ drop ตามแผนที่เราฆ่าคน 1 คนก็จะได้ 1 อันนั่นเองนะครับผม เหมือนกิจกรรมขายอีเตอร์นะครับผม โอเคครับผมเน่หน้ากากกะโหลกก็จะมีวันที่ 10 ถึงวันที่ 17 มิถุนายนนะครับผม ก็มาแลกของรางวัลอีกมากมายเลยครับผม ไม่ว่าจะเป็นกล่องสุ่มปืน skin MP5 แล้วก็สุ่มปืน M16 นั่นเองครับผม โอ้โห นี่เลยนะครับผม MP5 แล้วก็ M60 แล้วก็สเปซ12 นี่ airboard ส่วน airboard ผมก็แลกมาแล้วนะครับผม สิ่งที่ผมอยากได้ที่สุดคือท่าเชือดคอเนี่ยเท่มากๆเลยนะครับผม เพื่อนๆก็อย่าลืมมาเล่นในวันที่ 15-16 มิถุนายนนี้นะครับผม ได้ทุกคนเลยนะครับผมแจกยกเซิร์ฟ โอ้โห อย่าลืมนะกิจกรรมดีๆแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆเราก็ ต้องจัดซะแล้วนะครับเพื่อนๆ โอ้โห อันนี้ก็เป็นกิจกรรมใหม่นะ ใหม่ล่าสุด โอ้โห นี่หน้ากากชำแหละย้ำอีกทีนะครับผม วันที่ 15 ถึง 16 มิถุนายนนี้ ถ้าหาตอนนี้ก็หายังไงหาไม่ได้หรอก มันมาในวันที่ 15 นะครับผมเพื่อนๆ โอ้โห กิจกรรมนี้ สะสมไอเทมแลกรางวัล โอ้โห ต้องจัดแล้วนะเพื่อนๆ โอเคครับผมเพื่อนๆ ผมก็มีข่าวสารเพียงแค่นี้ที่มาบอกเพื่อนๆ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าจุ๊บๆ